สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำการติดตั้งนะครับคอก Premium ยังไงให้ Premium นะครับผมสอนวิธีการติดตั้งการบิดเกลียวให้ถูกต้องโดยที่ให้คอกนั้นขยับเขยื้อนน้อยที่สุดครับ
Okay.
ผลิตภัณฑ์นะครับออกมาจากกล่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยจะมีเกลียวล็อกอยู่ทุกเกลียวนะครับเปิดก่อนนะครับผมเพื่อสะดวกในการกางออกหลังจากปลดเกลียวครบทุกตัวแล้วนะครับผมจากนั้นดึงถอยหลังเลย เข้าไปด้านในนะครับผมดันข้างออก หลังจากดึงออกแล้วนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้วิธีการกางที่ถูกต้องก็คือมาดูตัวนี้ครับผมมาดูตัวเกลียวหัวมุมนะครับผมเราจะบิดให้ไขว้กันอย่างนี้ ขนานหนึ่งตัวก่อนข้างล่างเช่นเดียวกันและล็อกเลยครับ ต่อไปนะครับมุมด้านหลังนะครับถ้าด้านหน้าที่ตรงข้ามกันขนานแล้วด้านนี้เราเป็นขนานด้านยาวครับผม นะให้ตรงข้ามกันนะครับ เช่นเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งครับผมถ้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนั้นเป็นด้านนี้แล้วเราต้องบิดสู้กลับครับให้เป็นอย่างนี้ เพื่อในการยื้อกันและการทุ่นแรงในการโยกครับผม มุมสุดท้ายนะครับผมถ้าซ้ายและขวาเป็นขนานเราเป็นแนวยาวครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับผมโอเคครับหลังจากที่หมุนล็อกมุมทั้งสี่มุมเรียบร้อยนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็มาหมุนตัวต่อให้แน่นนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีภาพตัวอย่างต่างๆขึ้นให้ชมนะครับ หลังจากที่หมุนข้อต่อครบทุกตัวแล้วนะครับผมจะได้รูปทรงแบบนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ก็นำแผ่นรองคานมาปูเลยครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมความแข็งแรงคือระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่เรามีตัวยึดพื้นมาให้ถึงสองแบบนะครับผมเพราะว่าทางบ้านแต่ละบ้านเนี้ยพื้นไม่เหมือนกันอย่างเช่นทางร้านเราเนี้ยเป็นพื้นไม้ปาเก้นะครับผมทางเรามีเจลแพดไปให้การติดตั้งก็คือฉีกพลาสติกออก ดันตัวคอกให้ติดกับแผ่นรองคานแล้วนำเจลแพดติดเข้าแบบมิดชิด และกดลงพื้นเลยครับ เท่านี้ ไม่หลุดแน่นอนหรือถ้าเป็นกระเบื้องตัวสูญญากาศนี้จะช่วย support ในการขยับเขยื้อนระดับหนึ่งเลยแน่นหนาแน่นอนพอบวกกับเจลแพดยังไงก็ไม่ขยับครับ